อย่าฝ่าโพสเลยโอ้สบาย ผมเป็นคนที่เป็นแบบนี้แหละถ้าแบบ หนักๆหน่อยเออถ้าหนักๆแน่กะมือต่อมาก็สิแห้งเป็นธรรมดา แต่พอได้พักหนึ่งวันคือมืออื่นนี่เสียงกลับมาปกติเลยเอาอีหลี มืออื่นนี่เสียงกลับมาปกติเลยอีหลี บ่เชื่อกะ ก็ก็ก็สิว่าเออบ่เชื่อก็บ่เชื่อ พรุ่งนี้ไปบ้านเพื่อนอยู่บ่ไปซอยเขาขายบัตรไปนะไปไปนะมั้ง ยังบ่ได้ถามมันอยู่ว่าจักโมง มันยังบ่บอกเลยว่าอะไรจักโมง มันต้อง อ่า ให้มันมาส่วนก่อนแต่ว่าไปมั้งไปแหละ <laughs> ไม่แต่พรุ่งนี้ผมจะเข้าอุดรอยู่แล้วแต่ว่าจะได้ไปไลฟ์ไหมอีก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 เรื่องนึง อภิวัฒน์บอกว่าประมาณบ่ายสองบ่ายสามรอเพื่อนตื่นมึงบ่ทันดอกทันนะ มึงถ่าบ่ายสองบ่ายสาม เวลาตื่นเนอะโอ้เวลาออกจากบ้านตอนนะ ถ้าประมาณสัก สี่ สี่หาโมงแลงคืออยู่สี่หาโมงแลงเดี๋ยวเดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนสี่หาโมงแลงส่งคืออยู่ผมบ้านผมมันไกล ผมอยู่น้ำโสมไง เพื่อนเตรียมอาหารไว้รอพะนะ <laughs> เอาเอาแท้ๆบ่ เพื่อนเตรียมอาหารไว้รอผมจะไม่กิน ผมสิบ่กินอาหารที่มันเฮ็ดมา แต่ว่าผมสิไปเบิ่งว่าในตู้เย็นมันมีอิหยังกินแหน่ <laughs> เอาอีหลีผมสิเบิ่งในตู้เย็นว่ามันมีอิหยังกินแหน่ <laughs> ส่ำนั้น ลาเดี๋ยวให้เลขาโอนมาให้เลยโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ ไปกรุงเทพอีกมื้อใด ไม่เกินวันที่สิบครับไม่เกินวันที่สิบ สงกรานต์ไม่ได้อยู่บ้านดอก ก็ไปไปพูดเลย เพราะว่า สิบสี่เออสิบห้า สิบห้า สิบห้า สิบหกสิบแปดยี่สิบเอ็ด มีงานครับมีงานก็เลยต้องขึ้นไป หน้าใสมากเลยเนี่ยบ่ใสจังได๋เนาะใส่ฟิลเตอร์ซอยจนมาบ่ได้เนาะ มาเบิ่งระเบียบที่ แอล เอ พะนะเอ้า มันบ่ได้ <laughs> ก็ยังว่าบ่ได้อยู่ <laughs> สงกรานต์พระประแดงโอ้อยู่ เออก็อยู่กรุงเทพครับผมก็อยู่กรุงเทพแค่นั้นแหละไปไปได้หมดนะไปได้หมด <laughs> ไปได้หมดนะแต่แต่แค่วันที่สิบสาม สิบเจ็ดไปไทยสิบแปดมีงานที่ไหนสิบแปดถ่ายรายการนะครับสิบแปดถ่ายรายการที่อ่ะแถวอ่ะ เอียงก็ล่ะ ลาดพร้าวเท่าไหร่ปะลาดพร้าวแปดสิบบ่ นะประมาณลาดพร้าวแปดสิบ มีถ่ายรายการก็ก็แถวอ่ะเมงจายครับแถวเมงจายบ่ไกลจากเมงจายปานใด อย่าไปเลยเซฟตัวเองว่าผมก็บอกไปผมสิไปให้หยัง สิบเก้าไปวันไหลพัทยาไหมโอ้ มีแต่ส่วนก็ยังว่ายี่สิบเอ็ดมีงานก็ยังว่าบ่ไปไส สิบสี่ระเบียบสิบสี่สิบสี่บ่เออระเบียบก็ระเบียบเถาะ ลาดพร้าวแปดสิบแม่นเนาะแม่เนาะลาดพร้าวแปดสิบ ฉายาโรตีผีตู้เย็นปะเนี่ย บ่เด้อ ระดับศิลปินบ่เอาบ่มีเด้อผีตู้เย็นศิลปินเอ่อศิลปินนี่ต้องผีผ้าห่ม ฮะ ศิลปินคนนี้ชวนไปไสก็ไปเบิดเอาไปเบิดอีหลีละแต่ว่าขอแค่ว่าว่าง เอาจริงผมเป็นคน มันเล็กจกแจกเป็นคนมักม่วนตัว ส่วนไปไสไปเบิด ถึงเจ้าสิฮัก อ้ายทำใจไว้แล้วล่ะ คือเลอทอคือคือเลอทอคือเลอทอ คือเลอแท้มื้อนี้ว่าบ่ว่าล่ะเนาะเขาก็มีฟิลเตอร์เนาะ ตามใจนักร้องแม่นตามใจนักร้องซะอีหลี เอาไหม เอาไหม โอ้กำลังได้อารมณ์เลย ฮัก ที่